ยี่ผสมหัวอาหาร
ค่ะสวัสดีค่ะพบกับเรานะคะที่ช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะคะ วันนี้นะคะ เอาหัวอาหารมาให้น้องๆทานนะคะเป็นหัวอาหารที่คุณแม่กรวิภานะคะท่านปิดยอดให้นะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะแต่ว่าวันนั้นฝนตกนะคะฝนตกแล้วก็มีฟ้าแลบฟ้าลง เพิ่งจะได้จัดได้แค่6ตะกร้านะคะเหลืออีกทั้งหมด17ตะกร้าเดี๋ยววันนี้มาให้น้องๆนะคะจัดอาหารที่คุณแม่นะคะคุณแม่กรวิภาท่านปิดยอดให้จัดให้น้องม้าได้ทานกันเลยนะคะ เทเลย เทเลยลูก17ตะกร้านะคะ แบ่งให้น้องๆทานครบทุกตัวนะคะมีน้องม้าทั้งหมด9ตัว แล้วก็เพิ่มอีก1ตะกร้านะคะเป็น18ตะกร้า ก็จะได้ตัวละ2ตะกร้านะคะให้น้องๆเทให้น้องม้าของเราได้ทานนะคะ ช่วงที่เราขายอาหารนะคะทางช่อง วันนั้นคุณแม่ท่านมาปิดยอดให้นะคะ23ตะกร้า เพิ่งจัดได้6ตะกร้าก็ฝนตกนะคะฝนตกแล้วก็มีฟ้าแลบฟ้าลงนะคะก็เลยปิดก่อนนะคะ วันหลังก็คุณแม่ท่านเข้ามารับชมนะคะแต่ว่า
อุปกรณ์
เราไม่ได้จัดให้นะคะคุณแม่ท่านบอกว่ายังไงก็ได้นะคะแม่ควานก็เลย มาจัดให้นะคะแล้วก็ลงเป็นคลิปให้คุณแม่ท่านได้รับชมนะคะวันนี้ เทให้น้องๆนะคะน้องม้าทั้ง9ตัวได้ทานแล้วก็จะใส่แคลเซียมนะคะลงไปด้วยนะคะทุกๆถังเลย ใส่แคลเซียมแล้วก็จะมีกากน้ำตาลนะคะ มีกากน้ำตาล ใส่ให้น้องๆด้วย
ลอง
ใส่เลย เทครบแล้วนะคะ17ตะกร้านะคะแล้วก็แม่ควานให้น้องๆนะคะเพิ่มอีก1ตะกร้านะคะเป็น18นะคะก็จะได้ตัวละ2ตะกร้านะคะ
คลุกอันนี้ก่อน
ใส่แคลเซียมแล้วนะคะตอนนี้ ผงขาวๆนะคะจะเป็นแคลเซียมนะคะเพื่อบำรุงกระดูกนะคะให้น้องๆปกติเราก็จะให้น้องๆทานนะคะ
ไม่เปิด
ทานหัวอาหารในช่วงเช้าๆแล้วก็ ช่วงเย็นนะคะวันละ2รอบวันละ2ครั้งนะคะ
ว่ายเออ เนี่ยนะ
ผสมแคลเซียมนะคะ แล้วก็จะเทกากน้ำตาลลงไปด้วยนะคะ กากน้ำตาลเราใส่ผสมกับหัวอาหารนะคะ แล้วก็ใส่ ผสมกับหญ้านะคะ ให้น้องๆทาน เพื่อให้ทานหญ้าได้เยอะขึ้นนะคะ เหมือนเป็นยาเจริญอาหารนะคะ ให้น้องๆ
เออ ในถุงด้วย ใช่ เอาตะกร้ามา
ค่ะก็ต้องขอบพระคุณคุณแม่กรวิภาด้วยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ เมตตาอุดหนุนอาหารให้น้องๆนะคะ ให้น้องหมาของเรา
เพื่อน ละไหมละไหม
วันไหนที่เราไม่ได้ขายอาหารนะคะ น้องๆก็จะได้ทานนะคะ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น ส่วนวันไหนที่เราขายทางช่องก็จะได้ทานเฉพาะช่วงเช้านะคะ ช่วงเย็นก็รอทานเวลาที่เราไลฟ์ขายอาหารนะคะ ในช่วงนั้น คุณยายคลุกให้น้องๆแล้วนะคะ คลุกให้น้องม้าแล้ว
ปากคือฮะ กูฮะ
ไงว่าไว้นึกเพ่ พี่อ่อนไหนเลยจี
แหวะ มันผิดมัน เออ
คลุกจนเข้ากันนะคะ แล้วก็จะนำไปให้น้องม้านะคะ ของเราได้ทานนะคะ ให้น้องนะคะ ถือไปให้ หมูยองนะคะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะคะ เหมือนฝนจะตกเลย ให้ตัวแรกนะคะ หมูหยองนะคะ ตอนนี้ก็ขนเงานะคะ ขนเงาแล้ว หัวเล็กๆนะคะ เพราะว่าพ่อควานตัดผมให้น้องใหม่นะคะ ตัดผมให้น้องจนเกลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่าน้องขนร่วงนะคะ ผลัดขนแล้วตอนนี้ก็เนื้อเต็มแล้วนะคะ เนื้อเต็มแล้วหมูหยอง อ้วนขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ ขนเงาแล้ว ตัวแรกของเรานะคะ หมูหยอง ตัวที่สองนะคะ น้องมณีแดงนะคะ มณีแดงก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ผอมนะคะ ผอมสุดก็จะมีมณีแดงกับหมูหยองนะคะ มณีแดงก็ขนเงาแล้วนะคะ ผลัดขนนะคะ ก่อนหมูหยองนะคะ แต่ว่ามณีแดง รูปร่างค่อนข้างสูงนะคะ สูงใหญ่กว่าหมูหยองนะคะ ขายาว ตัวที่3ก็จะเป็นน้อง สายฟ้านะคะสายฟ้า น้องแพ้ยุงนะคะแพ้ยุงแล้วก็แพ้แมลงวันนะคะแพ้แมลง สังเกตบริเวณคอนะคะจะมีผื่นขึ้นนะคะ ทายารอบหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่ายังอาการยังไม่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนน้ำยา รักษาตามอาการนะคะ ตัวที่3แล้วนะคะ ตัวที่4ก็จะเป็นน้องเปเล่นะคะเปเล่ กินหมูมามนะคะตัวนี้ หัวอาหารที่6น้องก็เก็บทานจนเกลี้ยงนะคะ ตัวที่5ของเราก็จะเป็น รถถังนะคะน้องรถถัง ตัวที่6ก็จะเป็นน้องมาร์กนะคะ ขนเงากันทุกๆตัวเลยนะคะน้องม้า ได้กลิ่นนะคะได้กลิ่นหัวอาหาร แล้วก็ใส่กากน้ำตาลนะคะใส่แคลเซียมให้ กากน้ำตาลก็จะมีกลิ่นหอมนะคะหอมแล้วก็หวาน เอาไว้ผสมในหัวอาหารนะคะให้น้องๆแล้วก็ผสมหญ้านะคะหญ้าสดที่เราออกไปหาให้น้องๆนะคะในช่วงเช้าๆ ตัวที่7นะคะน้องสมรักนะคะ ตัวนี้ก็ตัดผมนะคะตัดผมให้เช่นกัน อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะแล้วก็เนื้อเต็มเลย ขนเงานะคะขนเงา ตัวที่8นะคะ น้องชมนะคะ ตัวนี้ก็เนื้อแน่นนะคะแล้วก็เงานะคะ เนื้อตึงกันทุกตัวเลยนะคะ ช่วงที่เราขายอาหารน้องๆก็จะได้ทานนะคะทางช่องนะคะช่วงที่เราไลฟ์ขายอาหาร วันไหนที่ไม่ได้ขายนะคะก็จะได้ทานช่วงเช้านะคะแล้วก็ ช่วงเย็นนะคะ สองรอบที่เราให้น้องๆทานนะคะ รายได้จากการขายอาหารนะคะหลังหักค่าใช้จ่ายเราก็จะนำไปซื้ออาหารให้น้องๆนะคะให้น้องหมาของเรา แล้วก็แบ่งนะคะให้คุณยายได้เติมน้ำมันนะคะให้พ่อควานเติมน้ำมัน ในช่วงเช้าๆนะคะที่พวกเราได้ออกไปหาอาหารให้น้องๆ อาหารที่เกิดขึ้นเองนะคะตามธรรมชาติ ตัวที่9นะคะ น้องดีเซลนะคะตัวสุดท้ายแล้ว ตัวเล็กสุดนะคะตัวนี้ตัวเล็กสุดเนื้อตึงนะคะเนื้อตึงเลยแล้วก็ ขนเงานะคะขนเงาทุกๆตัวเลย ไม่ได้อาบน้ำนะคะ แต่ว่าขนน้องเงานะคะเงา เพราะว่าเริ่มอ้วนแล้ว ค่ะขอบคุณคุณแม่กรวิภานะคะที่ท่านเมตตาน้องๆนะคะอุดหนุนอาหารน้องๆวันนี้แม่ควานนะคะจัดให้น้องๆได้ทานกันครบแล้วนะคะ จัดให้น้องๆทานกันครบแล้ว17ตะกร้านะคะที่เหลือ ช่วงที่ฝนตกเราจัดได้แค่6ตะกร้านะคะวันนี้เราก็มาจัดนะคะให้น้องๆครบแล้วนะคะ17ตะกร้าแล้วก็ เพิ่มนะคะให้น้องๆอีก1ตะกร้านะคะ ให้ได้ทานคนละ2ตะกร้า กินหัวอาหารแล้วก็จะมีน้ำนะคะไว้ให้น้องๆกินหัวอาหารเสร็จก็เดี๋ยวก็จะให้หญ้านะคะเพิ่มหญ้าที่ เราออกไปหาให้น้องๆนะคะในช่วงเช้าๆค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่กรวิภาด้วยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะให้น้องๆนะคะ เมตตาอุดหนุนนะคะเลี้ยงอาหารน้องๆขอให้คุณแม่นะคะพบแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สิ่งนั้น ขอให้สุขภาพร่างกายของท่านแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่ไข้ไม่มีโรคภัยใดๆเข้ามาเบียดเบียนท่านขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนค่ะ ขอให้คุณแม่โชคดีมีชัยนะคะตลอดปี64แล้วก็ตลอดไปเลยนะคะขอคำว่าไม่มีไม่ได้นะคะจงอย่าเกิดขึ้นกับคุณแม่กรวิภาค่ะขอบุญกุศลที่ท่านให้น้องๆนะคะอุดหนุนน้องๆมาตลอดแล้วก็เรื่อยๆนะคะขอให้บุญนั้นย้อนคืนกลับไปหาท่านนะคะแสนเท่าล้านล้านเท่าเลยนะคะ ย้อนคืนกลับหาท่านแสนเท่าล้านล้านเท่าทันทีทันใดเหมือนที่ท่านคิด อยากช่วยเหลือน้องๆทันทีทันใดเช่นกันค่ะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่กรวิภาด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ ให้น้องช้างน้องม้านะคะ ที่ตกงาน พบกันใหม่นะคะคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ